สวัสดีครับ วันนี้เรามาฟังตำนานเรื่องพระนางกาไวกันนะครับ ตำนานเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งหนึ่ง คือ วัดทองทั่ว อำเภอเมืองจังหวัด จันทบุรี เราก็มาฟังกันได้เลยนะครับว่าเรื่องราวของพระนางกาไวนี้ จะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังได้ครับ นานมาแล้วมีกษัตริย์ผู้ครองนครโบราณ ที่เชิงเขาสะบาบ ทรงพระนามว่าพระเจ้าพรหมทัต พระองค์มีพระอัครมเหสีและมีพระราชโอรสด้วยกันสองพระองค์คือ องค์ที่เป็นพระเชษฐาทรงพระนามว่าเจ้าบริพงศ์ ส่วนองค์พระอนุชาทรงพระนามว่า เจ้าวงสุริยามาศ ครั้นต่อมาพระอัครมเหสีก็สิ้นพระชนม์ ทิ้งพระราชโอรสทั้งสองไว้กับพระราชบิดา หลังจากนั้น พระเจ้าพรหมทัต ได้ทรงอภิเษก กับพระมเหสีองค์ใหม่ ทรงพระนามว่าพระนางกาไว ซึ่งทรงมีพระสิริโฉม งดงาม เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าพรหมทัตยิ่งนัก ต่อมาทั้งสองพระองค์มีพระโอรสด้วยกันอีกหนึ่งพระองค์ ทรงพระนามว่าพระไวยทัต พระนางกาไว เป็นผู้มี ใจอิจฉา ริษยา ในพระราชโอรส ทั้งสองพระองค์ ที่ประสูติจากพระอัครมเหสีเดิม และ พระนางก็เป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง หวังจะให้พระไวยทัตราชโอรสของตนครองนครแห่งนี้ ซึ่งตนจะได้นำอำนาจ ต่อไป ซึ่งตนจะได้ครองอำนาจยิ่งใหญ่ต่อไป หากว่าพระเจ้าพรหมทัต เสด็จสวรรคตแล้ว จึงทรงวางแผนกำจัดเจ้าบริพงศ์และเจ้าวงสุริยามาศ เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรค กีดขวางแผนการของตน ซึ่งตามกฎมนเทียนบาน พระราชโอรสทั้งสอง จะต้องได้พระราชสมบัติมากกว่าโอรส ของตน พระนางกาไวทรงมีความคิดเช่นนี้มาตั้งแต่แรก ที่ได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าพรหมทัตแล้ว ครั้นเมื่อตน มีพระราชโอรสก็ทรงดำเนินงานตามแผนการนั้นทันที เพื่อให้พระเจ้าพรหมทัตซึ่งทรงโปรดปรานตนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วลุ่มหลงตนยิ่งขึ้น ถึงกับมีการลอบทำเสน่หยาแฝดให้พระราชสวามีเสวย เพื่อให้หลงรักตนแต่เพียง องค์เดียว และเมื่อได้โอกาสคราวใด พระนางก็พยายามทูลให้พระเจ้าพรหมทัต กำจัดเจ้าบริพงศ์และเจ้าวงสุริยามาศ เสียทันที โดยหาเรื่องยุยงว่า เจ้าลูกเลี้ยงทั้งสองไม่ดี ด้วยประการต่างๆนานา ส่วนพระเจ้าพรหมทัต แม้จะทรงพระเสน่หาในพระนางกาไวมากเพียงใดก็ตาม พระองค์ก็ยังทรงมี พระสติสัมปชัญญะอยู่ ไม่ทำอะไรรุนแรง แก่พระโอรสทั้งสอง แต่ว่าในที่สุด เพื่อทรงตัดความรำคาญ จึงทรงเรียกพระราชโอรสทั้งสอง มาชี้แจงแสดงเหตุผลให้ฟัง แล้วก็ให้หาไพร่พล ไปสร้างเมืองใหม่ ทั้งๆที่พระองค์ก็ยังทรงอาลัยในราชโอรสทั้งสองอยู่ ฝ่ายเจ้าบริพงษ์และเจ้าวงสุริยามาศ แม้จะทรงทราบเบื้องหลังอยู่ แต่ด้วยความเกรงพระทัยในพระราชบิดา ก็เสด็จพาไพร่พลจำนวนหนึ่ง ไปหาทำเลสร้างเมืองอยู่ใหม่ทางด้านทิศเหนือ คือในเขตท้องที่อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีในปัจจุบัน ซึ่งอยู่ใกล้ แดนขอม หรือเขมรนะครับ เรียกกันว่า เมือง30เมื่อพระนางกาไวดำเนินงานตามแผนบรรลุไปขั้นหนึ่งแล้ว ก็พยายามรวบรวมอำนาจต่างๆ เข้าไว้ในมือของตน พอพระเจ้าพรหมทัต เสด็จสวรรคตแล้ว พระนางก็สถาปนาพระไวยทัตราชโอรสขึ้นเป็นกษัตริย์ ได้สมประสงค์ของตน โดยไม่มีอุปสรรคอันใด และเมื่อได้ทีก็ตั้งตนเป็นผู้สำเร็จราชการ อันนับได้ว่า ได้เป็นใหญ่เป็นโตมีอำนาจสมใจ โดยอ้างว่า ราชบุตรไวยทัตยังทรงพระเยาว์อยู่ ครั้นมีอำนาจ ยิ่งใหญ่แล้ว พระนางก็ทรง ทำนุบำรุงไพร่พลให้เข้มแข็งเตรียมไว้รับศึก ซึ่งทรงดำริว่าจะต้องเกิดจากเจ้าบริพงษ์และเจ้าวงสุริยมาศแห่งเมือง30อย่างแน่นอน ด้วยสาเหตุข้างต้น เมืองจันทบุรีโบราณ จึงเป็นที่เรียกติดปากกันว่า เมืองกาไว ตามชื่อของพระนางกาไว ฝ่ายเจ้าบริพงษ์และเจ้าวงสุริยามาศสองพี่น้อง ทางเมือง30นั้น เมื่อรู้เรื่องว่าพระราชบิดาสวรรคต และพระนางกาไว ขึ้นครองเมือง ก็ไม่พอพระทัย ก็รีบกรีธาทัพมาเพื่อจะชิงเมืองคืน เพราะถือว่าตนมีสิทธิ์ในพระราชสมบัติยิ่ง กว่าใคร แต่เนื่องจากกองทัพที่ยกมามีกำลังน้อย ทั้งขาดการเตรียมพร้อมที่ดี เมื่อยกมาอย่างรีบด่วน ไพร่พล จึงเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอิดโรย ครั้นพอยกมาถึงแล้วก็ยก กำลังเข้าตีเมืองทันที ทางฝ่าย ในเมืองก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว จึงต่อสู้ได้ชัยชนะเหนือกองทัพเจ้าบริพงษ์และเจ้าวงสุริยามาศทุกครั้ง ผลที่สุด ทั้งกองทัพคนกองทัพช้างและกองทัพม้า ของราชโอรสทั้งสองก็ต้องแตกพ่ายหนีกลับเมือง30อย่างละส่ำละสายที่สุด อย่างไรก็ตาม เมื่อแพ้ทัพกลับถึงเมือง30แล้ว พระราชโอรสทั้งสองก็ไม่ยอม พยายามเกลี้ยกล่อมผู้คน ช้างม้าศึก แล้วก็ฝึกอาวุธและทนุบำรุงให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น พร้อมกับได้บอกขอกำลังไปยังเมืองขอม กษัตริย์ขอมซึ่งประทับอยู่ที่เมืองนครวัดนครธม อันเป็นเมืองหลวง มาช่วยแก้แค้น โดยมีสัญญาว่า ถ้าได้รับชัยชนะแล้วจะแบ่งเมืองให้ ซึ่งกษัตริย์ขอมก็ได้ยกกำลังมาช่วยในที่สุด กองทัพของกษัตริย์ ทั้งสองพระองค์และของขอม ได้ยกทัพผ่านบ้าน กำเลียงหรือภูมิเรียง บึงชนัง บ้านแปลง บ้านใหม่ ข้ามคลอง โป่งน้ำร้อนมาทางกิ่งพญากำพุทธ บ้านคลองตาคง คลองขวาง ทับไทร ทับนคร ในเขตอำเภอมะขาม ผ่านมาทางท่าหลวง แสนตอ บ้านน้ำรัก สงสนาน เกาะสวย แล้วมาตั้งค่ายอยู่นอกเมือง ยกเป็นพระพลาสำหรับพักพล จึงเรียกตำบลนี้ว่าตำบลพระพลามาจนถึงปัจจุบัน ก่อนเข้าโจมตีเมืองกาไว พระไวยทัตและพระเกศทัตได้ส่งคนไปเจรจาทำความตกลงกับพระนางกาไว แต่การเจรจาไม่ได้ผล จึงนำกำลังบุกเข้าโจมตีเมืองกาไวทันที เมื่อต่อสู้สักระยะหนึ่ง พระนางกาไวคาดคะเนว่าจะสู้ไม่ได้แน่ จึงขนพระราชทรัพย์ขึ้นหลังช้างที่พระเนียด ที่ขณะนี้ก็คือเป็นพระเนียดล้างนะครับ เปิดประตูเมืองด้านใต้หนีออกไป พอกองทัพเจ้าบริพงษ์และเจ้าวงสุริยมาศเข้าเมืองได้ ก็ส่งทหารออกติดตามพระนางกาไวไปอย่างกระชั้นชิด เมื่อพระนางกาไวเห็นว่าจวนตัวแล้ว ก็เลยนำทองและเพชรพลอยออกหว่าน เพื่อล่อให้ทหารที่ติดตามมามัวพะวงเก็บทองเหล่านั้น เป็นการชะลอไม่ให้ติดตามทัน แล้วพระนางก็รีบลงเรือแล่นหนีไป สถานที่แห่งนั้นจึงเรียกว่าทองทั่ว หรือในปัจจุบันก็คือวัดทองทั่วนั่นเอง นี่แหละครับ ตำนานพระนางกาไวหรือตำนานเมืองพระเนียด สาเหตุที่ทำให้กลายเป็นเมืองร้างมาถึงปัจจุบันและก็มีร่องรอยที่เราเห็นอยู่ของความเป็นเมืองร้างดังปรากฏหลักฐานต่างๆ